อย่าบอกนะว่าเจอเซตหกอีกแล้วอะฟอร์ว่ะ อุ้ยเกาะหก หมวกหก pubg คือผมไม่ได้ยินอะไรเลยตอนเนี้ยแต่แต่มันมีมันเหมือนมีคนเหยียบไอ้บันไดอยู่ครับ เฮ้ยโอ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยเกือบแตก เขายิงโดนหัวผมเลยเมื่อกี้ หมวกหกช่วยชีวิตครับ โอ้ my god สองคนจริงด้วย ฉันได้ยินเสียงแกกามระเบิด นี่ไฟฉายโดนฮิปไฟเข้าไปแบบคอเคส แตก แตกเฮ้ยเอเลี่ยนทุกคน
ใจตัวเอง
สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆ เซฟ สี่ ช่อง เซฟ หก ช่อง ก็มีให้เติมในราคาสุดคุ้ม หรือใครอยากจะเติม Battle Pass ซีซั่นหน้าก็มีให้บริการเหมือนกัน พิเศษถ้าเกิดว่าเติมในเว็บไซต์นะครับ จะได้รับ Richman Coin เพื่อใช้ในการเป็นส่วนลดในครั้งถัดไปด้วย และทาง Richman Shop ก็มีบริการเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน นอกจากนี้ทาง Richman Shop ก็มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ทั้งทางเว็บไซต์ richmanshop dot com หรือจะเติมทาง ไลน์ ได้ที่ แอด ไลน์ at richmanshop มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกมต้อง Richman Shop สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout จ้า หลังจากที่หายไปสี่ห้าวัน
อ่ะยิงแบบคอเคส
<laughs> ทำไมทำเสียงอย่างนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับณณวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่น่าจะลง
ฟอร์เว้ย
AK เจ็ดสิบสี่ ไปแล้วล่ะ ก็ต้องขออภัยนะครับ
แตก
อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าช่วงนี้
<laughs> ยิงแบบคอเคสไงเมื่อกี้เป็นไงฝุ่นฟุ้งเลย
ผมติดปัญหานิดหน่อยทำให้ไม่สามารถแบบอัดคลิปได้ตัดคลิปได้นะครับ
ติดเนินติดอะไรหมด
ก็เลยไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี live stream ตอนที่เล่น skin ดอท skin F2000 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ดูใน live stream ก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเราเอา F2000 ไปเล่นในคลังแสงซะยับเยินเลยนะครับ
มาแล้วกระสุนจะหมดแล้ว
เรียกว่า ยิงคนดักคนจนไม่ได้ออกกันนะฮะ ก็คือ
มาดิครับยิงแบบสวน
อ่า ตอนแรกก็ว่าจะเอาไฮไลท์ในช่วงที่เล่น F2000 ใน live stream เนี่ยมาลงนะครับ
จะบอกว่ายิงแบบคอเคสแต่ไม่ได้ยิง
แต่ก็มัน live stream ไปแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ เออ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวคนก็คงไปดูย้อนหลังกันเอาเองเนาะ
นี่ไงยิงแบบคอเคสไหมล่ะ
ประมาณนั้นก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าในด่านท่าเรือที่ผมไปเล่นมาเนี่ย ผมก็เล่น F2000 ไม่กี่เกมนะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่สักหน่อยนะครับ ส่วนคลิป อาร์ พี เค แล้วก็ปืนอื่นที่มี skin ใหม่เข้ามาเดี๋ยวน่าน่าจะทยอย ตัดคลิปนะครับ เพราะว่าไปเล่นมาแล้วบ้างนะครับ
เฮ้ยมันสองตี้ยิงกัน ชิบหายแล้ว
เอาเป็นว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้ว
เอาละไม่มีใครได้ออกแล้วทีนี้
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่แบบรอดูคลิปนะ เพราะว่าหลายๆคนก็แบบเออยังยังเข้ามาดูคลิปเก่าผมเรื่อยๆอยู่นะ ผมดูหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยนะครับ ที่หายไปเกือบอาทิตย์นะครับ แต่คิดว่าน่าจะปกติละต่อจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เราน่าจะเล่นคลังแสงแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเล่นปืนอะไร เอาเป็นว่า
ใครโดนระเบิดผมตายคนหนึ่ง
เอาให้รอดก่อนละกัน <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องกลับมาฟาร์มหน่อยนะ เพราะว่า เราไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ย
ใครโดนระเบิดวะ
เงินไม่มีเลยนะครับแทบไม่ได้เข้ามาในเกมเลยนะครับ นี่ก็คือจุดเดิมใช่ไหม ที่เรา วิ่งไปแล้วก็แตกนะครับ ระวังให้ดีไอจุดเกิดสตรีมเมอร์เนี่ย เนี่ยวิ่งวิ่งไปเปิดแล้วก็แตก ปุ๊บอ่ะไม่มีคนยิง มาแล้วครับ เฮ้ยรอบนี้เงียบครับอ้าวมีสไนยิงฝั่งนู้น รอบนี้เงียบอ่ะ ไม่มีคนในนี่เหรอคือถ้าโชคเฮ้ย <laughs> กำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้าโชคถ้าโชคไม่แย่ได้ของทองแน่ๆนะครับโอ้โหนี่ออกกาน้ำว่ะเฮ้ยบอท elite ปะเนี่ย ไซก้าเฉย โหบอท elite จริงด้วยครับใส่เกาะสี่ถึงว่าทำไม rate drop มันสูง เอาละ เอาหมวกมาก่อนแล้วกัน แต่เกาะสี่นี้ก็ไม่ไม่ได้ขายได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือได้ของแดงนะโอ้โหมีของม่วงในกระเป๋าบอทด้วยนะเนี่ยจริงๆเราออกได้เลยนะครับทุกคน เห็นมีคนถามผมในไลฟ์เยอะเหมือนกันนะว่าผมฟาร์มยังไงไอตอนที่เล่นเมื่อก่อนอ่ะผมจะถอดกระเป๋าออกนะคือมาฟาร์มสมมุติว่าผมเกิดข้างนอกอุ้ย เนี่ยได้ของทองอีกแล้วเห็นป่ะผมบอกแล้วถ้าดวงไม่ไม่แย่มันจะได้ของทองแน่ๆนะครับถ้าเกิดปั๊มน้ำมันอ่ะเนี่ยบางทีเวลาผมเล่นปั๊มน้ำมันมันเกิดไกลจากจุดเกิดใช่ป่ะผมก็จะใช้วิธีการแบบเอาของใส่เนี่ยกุญแจใหม่ละหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งก็ ยังดีนะเนี่ยเราก็เก็บของม่วงของอะไรอย่างเงี้ยครับใส่หลีกแล้วก็ ออกได้เลยวิปอกเก็บเสียงทีเก้าห้าหนึ่งอันนี้น่าจะหกเจ็ดพันสองนาทีมีคนกดไปแล้วถึงว่าทำไมออดมันยังไม่หยุด อันนี้มีคนกดอุโมงค์นะครับ ทางออกเหมืองใต้ดินนะแต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือไปถอดกระเป๋าออกก็ได้นะ เพราะบางทีมันจะจะมี snipe ดักอ่ะผมชอบโดน snipe ดักตรงหอคอยนะครับเหลือกี่วิแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราผมกินยาแดงแล้วก็ไอ้นี่เราก็วิ่งออกไปเลยนะครับถ้าไม่โดน snipe ดักนะผมบอกเลยว่า แทบจะแทบจะออกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าไม่โดน snipe ดักตรงหอคอยอ่ะ เพราะว่าบางทีพวกดาวเทียมพวกอะไรเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปใน ในแบบคลังแสงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี snipe หอคอยอันนี้เงียบน่าจะไม่มี หรือว่าเราจะไปดูไอ้ประตูน้ำหมายเลขสองวะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> เอาเขาวิ่งมาว่ะแล้วเขาโอ้แล้วเขามามาฟาร์มหรอผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยินจริงๆเนี่ยแล้วเขาก็นั่งฟาร์มมันก็เลยเงียบไง โอ้ผมกำลังนั่งพูดอยู่อะว่าแบบเนี่ยแล้วเห็นแล้วครับแต่ถือหมัดอยู่อะโอ้โหฟอโอ้โหเรียบร้อยอย่างน้อยได้กาน้ำนะครับสี่แสนกะว่าจะออกให้ทุกคนดูหน่อย fail เออแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ คือฟอร์สองนัดอยู่ดีนะเสียดายอ่ะโอ้โหเซตห้าด้วยคือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเรา ถือปืนอาจจะได้ลุ้นนะถ้าเราจัดการเขาได้นี่เซตห้านี่ก็ประมาณแบบสามแสนได้นะครับเนี่ยบวกฟอย วันนี้ก็คือแบบวันนี้ด้วยนะครับวันหยุดด้วย เฮ้ยตรงนี้เกิดใกล้อยู่โอเค ดีกว่า เกิดแบบ เหมือนวันนั้นที่ผมเล่นอ่ะวันก่อนอ่ะผมเล่นแล้วเกิดแต่ไกลๆนะ รอบนี้คือเกิดใกล้นะครับ เราจะพยายามเข้าไปข้างในให้เร็วที่สุด เฮ้ยทำไมเสียงอะไรอ่ะ บอทตะโกนอะไร เฮ้ย ผมว่าแล้ว ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง ถึงว่าไอ้บอท นี่ไงอยู่ในเต็นท์ อุ้ยไอ้บอท แตก เหลือคนหนึ่งปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นวิ่งไปสองคนสามคนนะครับเอ้าโยนติดกิ่งไม้ โอ้โหฟอเฮ้ยบอทยา <laughs> บอทจะยิงเราตายไอ้บ้าเอ้ย ตายเลยนะครับแสดงว่าน่าจะสามคนแหละหรือเปล่าวะทำไมมันมีสองศพ อีกคนนึงไปไหนเนี่ย บอทมาละ บอทมันจะยิงผมตายไปเนี่ย ไอ้บอทมันเกรียน โหคนนี้คือเซตเดียวกับเราเลยครับนี่มัน จิตใจหนูท่อชัดๆเลยเซตเดียวกันเลยครับแบบนี้กระเป๋าใหญ่ เฮ้ย เอาบอท elite นี่ว่าแล้วทำไมเขาวิ่งมาอย่างเงี้ย บอท elite ไอ้พวกนี้มันเกาะใหญ่นะไอ้เกาะสปาร์ตันบีนะครับเกาะถึก แล้วทำไมเขาวิ่งมาหาเราเลยวะปกติมันเกิดฝั่งขวาสุดไม่ใช่เหรอทำไมมันมาโถมเราอะ เฮ้ย ยิงไม่เข้ากระสุนอะไรวะเนี่ยเอสามเอ็ด เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกศพคนหนึ่งนะครับไม่รู้ ศพจมดินหรือเปล่าไม่เห็นเลยทำไมมีสองศพเปล่านี้เรามันไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บแต่ผมจะแบบโอ้โหระเบิดโอเคเลยสวยถ้ามีคนย่องมาแล้วโดนยิงนี่ก็เลิกแล้วบวกห้าด้วย โอ้โหปืนเดียวกันเลยเจ้ามนุษย์ อ่ะ ตอนแรกว่าจะเก็บไปครับแต่หนักเอาไปแค่ของแต่งแล้วกัน น่าจะกระสุนสี่ปะหรือกระสุนอะไรวะเนี่ย อ๋อกระสุน พี เอส ถึงว่าทำไมเมื่อกี้ผมยิงไอ้เกาะเกาะสี่ไม่เข้านะครับไอ้บอร์ด elite เมื่อกี้ เดี๋ยวลอง บอดร้องอยู่เลย เฮ้ยเอ้ามีคนกดแล้ว เจอแล้วโอ้โหมานั่งมานั่งดักเลยครับ ไอ้มนุษย์ โหไม่มีระเบิดคลื่นว่ะ เฮ้ย แตกเฮ้ยเอเลี่ยนทุกคน
ใจตัวเอง
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่ตาย ถามจริงมันนอนผมนึกว่าเขาตายเว้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยเขาล้มแบบมันหายไปจากจอแล้วอะ โอ้โหกำลังตื่นเต้นว่าแบบเอเลี่ยนหรือเปล่าก็เลยวิ่งมาเช็คโอ้มันยืนขึ้นปุ๊บมันยิงผมนัดเดียวแตก ก็คือเลือดเราไม่มีนะครับเพราะว่าเราโดนระเบิดปิงปองไป แขนขาหักหมดละ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหยิงอกสามยิงคอสามครับไม่เป็นอะไรนะฮะ แต่ก็เกือบตายนะเนี่ยเลือดเขาลดเยอะมากนะเพราะผมยิงแขนเขายับเลยอะเสียดายว่า เกือบรวยครับนึกว่าเขาตายจริงนะทุกคนตอนแรกอ่ะผมก็เลยวิ่งไปดูศพ ว่ามันเอเลี่ยนหรือเปล่า โอ้โหเอ้ย นี่คือขนมไหว้พระจันทร์ มาดูว่าจะได้ buff อะไรมันมีตั้งสาม buff นะ เฮ้ยบอสเกิดไปเนี่ยทำไมบอสเยอะจัง รอบนี้ขอ warm ก่อนนะครับทุกคนรอบที่แล้ว F2000 แตก เจอเอเลี่ยน รอบนี้เลยขอ warm นิดนึงพอดีว่ามันเหลือกระบอกหนึ่งนะครับผมก็เลยจะเล่นเอ้าเราได้ buff ไอ้นี่เหรอ เฮ้ย บอทมา โอ้มานั่งรอกันเลย เฮ้ย โอ้ my god <laughs> มีคนเข้าไปวะ บอทมาเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลย เฮ้ยบอทเยอะอย่างนี้แต่บอสมันไม่ได้เกิดไม่ใช่หรอ แต่บอทเยอะมากครับอุ้ยสี่ช่อง ขอหน่อยแล้วกัน โอ้ใครเขาเอา power supply ใส่มาในเซฟเนี่ยไปเปิดก่อนแล้วกันนะครับทุกคน AK74 จะนำโชคแบบคลิปที่แล้วขอหน่อยครับพี่ อย่างน้อยๆก็ ขอสักหนึ่งของแดงได้ไหมเป็นกำลังใจรอบที่แล้วอุตส่าห์เจอเอเลี่ยน หูสี่ช่องอีกแล้วอุ้ยจานขนมจีนห้าหมื่น ได้อยู่ครับอันนี้เนี่ยมันมีคนวิ่งอยู่ข้างล่างคือผมใส่หมวกหูหนวกนะครับทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ พอดีว่ามันผมเปิดไอ้กล่องยุทธภัณฑ์อ่ะเฮ้ย เฮ้ย หมวกหกเหรอเหมือนหมวก pubg อ่ะอย่าบอกนะว่าเจอเซตหกอีกแล้วอ่ะฟอร์ว่ะ อุ้ยเกาะหก หมวกหก pubg ตอนแรกก็ว่าอยู่มันดำๆ ชิบหายแล้วรีบเลยครับ รีบเลยครับไอ้บ้าเอ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวขอไปดูของก่อนทุกคนโหตัวอย่างหนักเลยครับตอนนี้คือผมจะบอกว่าตอนแรกอ่ะผมจะยิงหัวเขาแหละแต่พอเห็นมันเป็นหมวกหมวกดำไอ้หมวกหกดำอ่ะผมเลยยิงขานะครับเมื่อกี้เพราะว่าผมกลัวยิงไม่เข้าเว้ย อย่างถึกอ่ะเปิดเซฟก่อนตอนนี้ตัวเราหนักมาก ใส่หมวกนี้แล้วรู้สึกอึดอัดมาก หมวกหูหนวกปะทะหมวกหูหนวกไงเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โหไอ้รูปปั้นนี้ออกมาประมาณห้าหกรอบแล้ว ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆอะนะเงียบไปแล้วนะครับไม่ได้อ้าว คือมันไม่ได้เงียบหรอกแต่ว่าหูฟังเราดูดิเห็นปะความสามารถในการได้ยินเหลือแค่เก้าสิบนะครับตอนนี้ ก็คือได้ยินระยะ ไม่เท่าเดิมอะระยะปกติจะร้อยใช่ปะอันนี้เหลือเก้าสิบ เฮ้ยระยะปกติเท่าไหร่ผมผมจำไม่ได้นะเกมนี้มันขึ้นว่าเท่าไหร่ อ้าว เหมือนจะต้องรถถังปะแสดงว่ามีคนเปิดประตูฝั่งนู้นว่ะ ประตูขวาน่าจะเปิดนะครับ ฟาร์มก่อนแล้วกันเราไม่ต้องรีบแล้วกันนะทุกคนไหนๆเราก็ได้เซ็ตคือมันเป็นเซ็ตหูหนวกอะครับต้องต้องต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะเราต้องเล่นดัก เฮ้ย อาร์ พี เค เอาละ เตรียมตัวครับ เฮ้ยเขาโยนระเบิดว่ะ เนี่ยมันอยู่ฝั่งไอ้รถไอ้รถถังอะไอ้ฝั่งขวามืออะ ประตูขวาแน่เลยครับ เฮ้ยมันมีเสียงคนเดินปะเนี่ย ข้างบนอะ โอ้โหมันรู้อะ คือผมวิ่งไงแต่ผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะ อ่ะมันวิ่งมาแล้วครับมันวิ่งมาแล้ว ข้างนอกวิ่งเข้ามาหรือเปล่าวะแต่ข้างบนมันมีเสียงด้วยนะ เนี่ยไม่รู้คนหรือบอท เฮ้ย smoke ว่ะ thermal ปะเนี่ย เฮ้ย thermal ปะวะทุกคนผมผมเคยเจอ thermal ด่านนี้อยู่นะ ไม่แน่นะ เฮ้ยเจอแล้ว เจ็บนะนะ คนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าไอ้คนนี้มันวิ่งเข้ามาจากข้างนอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยเราไม่เออว่ะเราไม่มีกระสุนนี้เมื่อกี้หรอ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวขอไปดูศพคนเมื่อกี้ก่อนนะครับ น่าจะฟอร์ปะมันเงียบหรือผมหูหนวกก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย สองศพแล้วอยู่ใกล้กันด้วย <laughs> คือผมไม่ได้ยินอะไรเลยตอนเนี้ยแต่มันมีมันเหมือนมีคนเหยียบไอ้บันไดอยู่ครับ เฮ้ยโอ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยเกือบแตก เขายิงโดนหัวผมเลยเมื่อกี้ หมวกหกช่วยชีวิตครับ โอ้ my god และข้างล่างก็มีด้วยโยนระเบิดอีก ผมว่าแล้วมันน่าจะเป็นตี้ข้างนอกอ่ะวิ่งเข้ามาเราไม่ได้ยินไง ยังดักอยู่ปะเนี่ยไอ้ข้างล่างนี่ก็ยิงยิงกันอยู่เลยครับ ตรงนี้รอดได้ปะวะ ไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะมันยิงผมยิงหัวผมเลยนะเมื่อกี้ หายวะ ไอ้มนุษย์ ไอ้มนุษย์ ผมจะเก็บ ศพดูหน่อยได้ไหมเนี่ย ไหนดูที่ปืนอะไรวะ ไม่น่าจะใช่ตัว อาร์ พี เค นะครับ ไอ้คนเมื่อกี้ที่มันยิงผมข้างนอกไม่รู้ว่าปืนอะไรเหมือนกันนะ อ๋อ เอ อี เค ไอ้ผมยิงหัวเขาอุ้ยเนี่ยหัวผมโดนยิงจริงด้วยนะครับไอ้คนเมื่อกี้เขายิงหัวผมนะไอ้ตัวข้างนอกอะ แต่ว่าหมวกหกช่วยชีวิตนะเว้ยทุกคนหูมันดีอย่างนี้นี่เองหมวกหูหนวกอะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บนะครับไอ้กรอบหกมันจะแตกละผมว่าเราอาจจะต้องทิ้ง AK เจ็ดสิบสี่ ละหูยกระสุนสี่กระสุนห้าน่าจะ ประมาณนี้แหละสามสิบเก้าวิ่งได้ละ ผมทิ้ง เอ เค เจ็ดสิบสี่ ปลดประจำการแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอเลยแล้วกันไอ้ข้างนอกผมว่ามันดักอยู่ละมันยิงหัวผมอะ <laughs> แต่ผมไม่เป็นไรอย่างถึกเลยคือผมไม่กล้าไปยืนเก็บตรงนั้นเหมือนกันนะมันโล่งมากเนี่ยข้างล่างยังอยู่อยู่เลยทุกคน แสดงว่าคนละคนละคนกับไอ้ที่ ที่ดักยิงเราตรงประตูอะ แล้วผมไม่ไปละ ผมหูหนวกด้วย เฮ้ย เฮ้ยเขาจะขึ้นมาเว้ย ขอดักยิงนะครับ เฮ้ย เขารู้ว่ะเขาเช็คว่ะ วิ เขาเห็นผมปะวะ เขาโยนระเบิดไว้ ไม่ตาย โดนยิงหัวผมโดนยิงหัวทุกคน <laughs> หมวกหกช่วยชีวิตอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหมหมวกผมเหลือสามสิบเจ็ดทุกคนคือเขายิงเขายิงหัวผมด้วยเมื่อกี้ แต่ เอ อี เค ยิงเราไม่เข้าอ่ะกระสุนสี่หรือเปล่าวะ กระเป๋าโล่งมาก เอาละครับถือว่าดวงเราดีครับ นี่ผมพูดตรงๆนะดวงผมดีมากผมโดนยิงหัวสองรอบแล้วนะทุกคนแต่ไม่ตาย สมสมกับเป็นหมวกหกวะ เอ อี เค มัน กระสุนอะไรวะทำไมยิงเราไม่เข้า อันนี้ บี ที อาร์ พี เค เอ เค นี่น่าจะกระสุนสี่เหมือนกันปะเฮ้ยกระสุน เอ พี เลยเหรอกระสุนห้านะครับแต่เขายิงผมไม่เข้าอ่ะ อ่ะโอเค เอ เค สองกระบอกเลย อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เซตหกช่วยชีวิตนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอา อันนี้ใส่ไม่ได้วะเอาไงดีวะผมว่าเราเอา เฮ้ยเราต้องใส่หูฟังว่ะทุกคน ถึงเวลาปลดประจำการแล้วนะบวกหก ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะแต่ผมเอากลับไปแล้วกันผมไม่รู้ราคาเพราะว่าผมไม่เคยใช้นะไอ้บวกหก pubg อ่ะ แต่มาช่วยชีวิตเราไว้สองรอบนะผมจะเอากลับไป <laughs> คือโดนโดนยิงหัวสองรอบอ่ะไม่รู้ว่า เอ อี เค หรือ ฟอร์ ยิงผมสองรอบแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเอากลับไปนะครับมันเป็นบารมี บารมีของหลวงปู่ มีเสียงปืนข้างนอกด้วยเว้ย ไอ้ไอ้คนนี้คือแบบเขาก็ยิงแม่นหัวผมแหละแต่ว่าบวกผมมันถึกเนี่ยแหละเนี่ยแหละไอ้ที่เราตายบ่อยๆเพราะเราใส่แต่เซตสี่ไง พอเราใส่เซตหกมันก็เลยถึกไงไม่น่าจะมีใครดักแล้วนะถ้ามีก็ยอมแล้วครับ คนนี้น่าจะอุ้ยยังว่ะ เขาไม่เปิดเซฟเว้ยเฮ้ย ลุ้นหน่อยแล้วกันนะครับแต่ข้างล่างไม่รู้ว่าเปิดหรือยังนะการ์ดฟ้าเดี๋ยวต้องไปดูอีกที สี่ช่องอีกแล้ว
Nope.
ผมว่ามันจะมีคนย่องเข้ามานะเพราะว่าเสียงปืนมันมีอยู่ ปืนอะไรวะก็บอกเดียว ออกเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเจอกระเป๋า ของคนเมื่อกี้หรือเปล่าวะ เสียดายไปกดสวิตช์แล้วครับ หกช่องอะไรเนี่ยน่าจะปืนมั้ยไม่น่าจะเป็นของ ไม่น่าจะรูปปั้นนะ เสียดายเมื่อกี้คือไปกดสวิตช์แล้วครับเดี๋ยวเราต้องรีบโอ้โห อาร์ พี เค หมวกห้า แสดงว่าเขาไปยิงใครมา เอ่อ อาร์ พี เค เราก็ อาร์ พี เค ผมแพงกว่าก็ไปหน่อยแล้วกันท้ายแพงป่าวะท้ายเหมือนไม่แพงนะท้ายที่ผมมีมัน อาร์ พี เค มันท้ายดำนะที่ผมมีอะ แม็กนี่กระสุนอะไรวะไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่น่าจะ อันนี้ก็ไม่ได้อะมัน มันต้องทิ้งหูฟังมันสองหมื่นอะ ไปแล้วกันนะครับ <laughs> ผมไม่สนแล้ว การฟ้าเป็นไงโอ้โหการฟ้าเปิดไปแล้ว ช่างมันไม่เอาไปนะครับอย่าโลภเดี๋ยวมันมีคนย่องมา มันจะย่องมาวิ่งมันจะไม่ย่องอะดิมันจะวิ่งมาโยนระเบิดใส่ผมเนี่ย โอ้เลเซอร์บอทมันส่องมาเลยครับ พวกบอท กิน เอ็ม แปดสิบ ไปซะ ไอ้บอทเฮ้ยอะไรวะ บอทกระเป๋าใหญ่แปดสิบวิ เฮ้ยมีมีเสียงมีเสียงป๊อปป๊อปแฟต บอทจะมาดัก ไม่เก็บแล้วครับกระสุนเอาแค่นี้แหละเหมือนผมลืมหลีกตัวเองไปด้วยนะไม่รู้มันใส่อะไรบ้างจำไม่ได้ละใช่ป่าวะลืมหรือเปล่าวะ แต่ว่ากระเป๋าเราเต็มแล้วอะเอามาก็เก็บไม่ได้อยู่ดีนะครับ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ นี่มันใช้ปืนโอ้โหแปดแสนเก้า อุ้ยเกือบเก้าแสนนะทุกคนสามคิว เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราใช้ AK เจ็ดสิบสี่ แล้วมันรอดมันนำโชควะแต่พอใช้ F F สองพัน ไม่รอดวะ <laughs> มันแปลกๆเลยทุกคน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมเลย F สองพัน อีกสักรอบนะดูมันแปลกๆวะทำไมมันไม่รอดวะ มันบอสเกิดหรือเปล่าเนี่ย ดูดูดูคลื่นดิทุกคน ไม่รู้แล้วครับ อ่าแล้วมีคนซัดแล้วครับข้างล่าง เนี่ยข้างบนผมว่าบอสแน่เลยมันเดินกันเป็นฝูงเลยโอ้โห F สองพัน ไม่นำโชคเลยเหรอ แต่อย่างน้อยได้ของทอง อุ้ย เฮ้ยมันบอสนะเนี่ย มีคนโดนยิงนะครับ มีคนวิ่งมาว่ะ เอแจกไอ้บ้า นึกว่าคน เอแจกครับบอสเกิดแสดงว่าบอสเกิดสองสองคนเลยใช่ไหมเอแจกกับเรนัว งานเข้าผมละ แล้วเราจะออกไงวะเนี่ย เฮ้ยสี่ช่องนำโชคเฮ้ย กระต่ายแสนหกโอเค อันนี้แสนหกครับผมจำได้ คือในคลิปที่แล้ว AK เจ็ดสิบสี่ เราได้ไปอันหนึ่งอ่ะผมนึกว่ามันแสนหนึ่งนะแต่พอผมเอาไปขายมาได้แสนหกนะครับ บอสเกิดแล้วของแดงออกจริงด้วย เอแจ็ค เนี่ยเราดูดิลูกน้องคือวิ่งมาเต็มเลยอะ อย่านะเพื่อน โอ้โหเอ้ยผมว่าตายอะเนี่ยบอทมันเวอร์เกิน <laughs> ลูกน้องอะ ถ้าไม่มียาเขียวนี่ตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหมัน smoke ซะแบบนึกว่าใส่ thermal เตรียมตัวอะไรทุกคน เฮ้ยมีคนมา มีคนโดนบอทยิง แสดงว่ามันมีคนวิ่งเข้าประตูมาแน่เลย โอ้โหฟอร์ด้วยชิปหายละ เจอตออีกแล้วครับ เนี่ยมันบอสอีกอีกตัวหนึ่งเรนัวใช่ไหม โอ้โหเล่นระเบิดด้วยวัตตี้นี้ ไม่รู้กี่คนนะครับ ผมรอเลยผมรอเลยผมวิ่งไปใส่ฟอร์น่าจะแตก ระเบิดว่ะ โอ้ยตัวนี้มันเซนห้าด้วยครับ โอ้ โอ้โหแล้วผมจะวัดยังไงวะน้าเปิด safe ก่อนละกัน คือฟอร์ด้วยครับผมโดนสองนัดก็แตกแล้วอะ แล้วผม เอ วัน ด้วยกระสุนเรา F2000 เออ เฮ้ย โดนบอสยิงวะ ไม่ผมว่าใช่แล้วเนี่ยเต็มตัวเลยครับเราต้องไปแจมจังหวะนี้ ไอ้นี่ระเบิดมันเยอะว่ะ โอ้โหไม่ตายหรือผมยิงไม่โดนวะ <laughs> น่าจะไม่โดนนะครับไฟฉายเนี่ยคือจังหวะเนี้ยเขาโยนระเบิดผมอะไม่ไม่กล้าวิ่งสวนเพราะว่าเขาน่าจะสับปืนทันไง ก็เลยถอยนะครับ ก็จะไปดักมุมมาแหละเขาวิ่งตามเลยว่ะคือเขามั่นใจเพราะว่าเขาไฟฉายไง โอ้ยิงไม่โดนเลยใช่หวะ บั๊กปะเนี่ย แต่ฟอร์สู้ไม่ได้ทุกคนสู้ไม่ได้กระสุนเรา เอ วัน ด้วย เผลอๆมันใส่เซ็ต ก่อหกด้วยมั้งเนี่ยมันใส่บวกห้า โอ้โหมันให้ผมเม็ดเดียว โอ้โหเซ็ตรถถัง หมวกห้านะครับแต่ว่าเฮ้ยเนี่ยผมยิงโดนเหมือนคลิปที่แล้วเลย <laughs> คือเรายิงโดนเขาก่อนแต่ หมวกมันหนาเรายิงไม่เข้าเนี่ย คือโอ้โหเขากระสุนห้าครับยังไงก็ไม่รอดผมหมวกสี่แต่ว่าต่อให้เราใส่หมวกห้าก็ไม่รอดอยู่ดีทุกคนต้องใส่หมวกหก pubg แบบเกมที่แล้วอ่ะถึงจะรอด เอออาจจะรอดนะอาจจะรอดแต่เราอ่ะยิงเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า กระสุน เอ วัน แถมดูดิหมวกเขาห้าด้วยนะก็นั่นแหละตามนั้นครับ <laughs>